สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ยายเยากับตาละมุด ขึ้นโคกหาผักติ๋วต้มปลาเนาะจ้ะผักติ๋วผักหวานจ้ะ พอบ่เนาะเนาะ ผักหวานก็ได้ ข้าเจ้ามาเอาไปเบิดที่จากแล้ววะ โดนเที่ยวกับว่าขึ้นโคกเที่ยวนึง โคกป้าเก็บเห็ดนั่นค่ะนี่ โคกป้าเก็บเห็ด ต้นไม้ก็ตายยืนหลายเนาะพี่น้องมันแหลงมันแห้งโดนผด มันวันที่ยี่สิบแปดมีนาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะ ขึ้นโคกหาเก็บผักติ๋วผักหวานค่ะ ชมกันเลยเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชม ค่ะยายเยา channel หอดต้นผักหวานแล้วเนาะค่ะ เอ้ย พระเจ้ามาเก็บก่อนเนาะจ้า อาจจะเป็นยอดสันๆอยู่ ค่ะยอดสันๆอยู่เนาะค่ะเนาะ โอ้บ่พอสิเอาได้วะ เอาใบดอกพ่อใหญ่ยอดสันอยู่ จากอาทิตย์หนึ่งพอดี อาทิตย์หนึ่งเขาสิเก็บได้ มาหาผักติ๋วให้ต้มปลาเนาะจ้าเลยแวะมาเบิ่งผักหวาน หวานกับต้นใหญ่พอสมควรเลยจ้ะต้นสูงแต่ว่า บ่หูต้นหลายปานใดเนาะจ้ะ ป่านี่ก็ได้ ต้นนี้ก็น้อยๆเขาเขามาขุดเอา ต้นนี้มียอดอยู่จ้ะนี่ ใกล้ๆกัน เขาก็จะมาขุดเอาพอไงมันเกิดไม่อีก แม่นเขาก็จะมาขุดเอา นี่เป็นขุม โอ้ นี่ปงอยู่เนาะจ้ะนี่เนาะ นี่เราไปใส่ต้มปลาคอใหญ่ก่อนจ้ะหาผักติ๋วน้ำ มันก็เจ้ามาขุดเอาเมียนไปแล้ว ก็ยายเย้ายางหาต้นผักหวานเนาะค่ะ ถ้ามันต้นนี้ก็ป้งบ่ป้งอีกแล้วท่านผู้ชม ค่ะ ป้งมาทันคนเนาะค่ะเนาะ คนก็สิขึ้นมาดูเนาะค่ะ มาเบิ่งต้นนี้อีกเนาะ ค่ะ โอ้ต้นนี้ก็บ่เกิด ต้นใหญ่ก็บ่เกิดเนาะจ้ะ ขึ้นบ่ทันคนแล้วคนก็สิขึ้นมาดูได้บุนี่ เนาะค่ะ ผักหวานโคกผักหวานป่าเนาะค่ะเนาะนี่ <laughs> ได้น้อยเดียวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิไปหาผักติ๋วต่อเนาะค่ะ พ่อใหญ่ไปถ่ายอยู่ข้างล่างแล้ว ผักติ้วก็เป็นใบแก่เบิดแล้วเนาะค่ะ เป็นใบขาบใบแก่เบิดแล้วค่ะ เพิ่นบ่เป็นดอกเนาะ ใส่ต้มปลาคอใหญ่ โคกก็เงียบเงียบเนาะค่ะ นี่ก็สิเข้าเดือนหาแล้ว บัดนี้ก็สิเดือนหกเดือนเจ็ดก็สิหาเก็บเห็ดปวกอีกแล้วค่ะเห็ดปวกเห็ดไข่อีกแล้วเนาะ ค่ะ อดใจรอสักครู่เด้อค่ะแล้วก็จะเบิ่งคลิปเก็บเห็ดปวกเห็ดไข่เนาะค่ะเนาะ ใส่ต้มปลาย่างเสียบด้วยนี่ค่ะ ไปต่อเนาะค่ะพญายถาอยู่ข้างล่างค่ะ โอ้บ่หมาดอกท่านผู้ชมเลย มาหาต้นใดกับบ่ยั้งเนาะเขาเจ้ามาเก็บเอาก้อนจ้ะ ผักหวานจ้ะ บ่เหลือบ่ยั้งเลยเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าสิมาโกนเอาโกนบ่ได้มันค้าเหงาใหม่เนาะค่ะ บ่เหลือบ่เหลือค่ะ ไปหาต่อเนาะค่ะเนาะ จ้าลงมาตะโขกมาเบิ่งผักหวานเจ้าของเนาะค่ะ กำลังเติบโตเนาะค่ะเนาะมันได้กาดิดเพิ่น ปีที่สามกำลังเข้าปีที่สามเห็นเนาะค่ะ มาตะโขกกับบ่ได้ดอกค่ะผักหวานก็ได้บ่มีเนาะบ่ทันเพิ่น ค้นหาหลายค่ะ หาดอกกับบ่มีดอกเนาะท่านผู้ชมเก็บเอาใบนี่แหละจ้าไปใส่ต้มปลา เก็บเอาอีกพ่อใหญ่ได้มาตะโขกน้อยโพดเนาะค่ะ ต้องมาเอาข้างล่างเนาะค่ะ มากินกับป่นก็แซ่บเนาะค่ะ เออ ยอดใหญ่แถวว่าผักติ้วตัวนี้แม่ยอดใหญ่ใหญ่ ยอดอวบดี โอ้ อือฮึ พอแล้วพ่อใหญ่ ค่ะยายเยาว์ channel ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเนี่ยพ่อใหญ่
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
โอ้ยไปเก็บ